กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซองน้ำคำน้องคำน้ำโซก นี่ก็ไปเบิ่งแม่ใหญ่จื้นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เทิงซ่านพุ่นเนาะ เบิ่งนำกันเด้อ แม่ใหญ่จื้นเพิ่นห่อข้าวต้ม นึ่งแล้วเด้อแม่ใบตอง
เออหนึ่งแล้วนะต้องบ่แห้งต้องบ่อนเหี่ยวกับแม่ก็เลยเนี่ย
เออพอมันบ่มีแสงแดดเนาะ
อืม
ห่อข้าวต้มใส่ถั่วดินนำ ถั่ว
ตัวอันนี้เฮานี่แล้วมันตัวดินเนาะ
ถั่ว ถั่วหยังก็ถั่ว
ตัวปี
ถั่วลิสงบ่ บ่แม่นเนาะ ถั่วเหลืองน้อย มักถั่วแบบ ธรรมชาติบักถั่ว แม่ใหญ่จื้นปลูกเอง
โอ
กว่าเอาออ้กไปปลูกเองนะ
ไปปลูกมันออกอยู่บ้าง
ยังบ่ได้ออกไปเบิ่งซ้ำฝนตกหลายมื้อเลย
โอ้ แต่แม่จื้นก็ห่อบ่งามดอกพี่น้อง
ห่ออันน้อยๆนำได้ไหมให้ใส่บาตร น้องนายพยังไปปักสองยังบ่ได้มาซ้ำไปตลาด
เอาไปซื้อกล้วย
ไปซื้อกล้วยแต่ว่าแม่ใหญ่จื้นก็ห่อถา
แม่จื้นผัดบ่เห็นกล้วย ผัดแม่ใหญ่จื้นไปหาไปเห็นกล้วย
เออ
แม่ใหญ่จื้นเป็นคนเสื่องบ่ลืม
พอดีห่อถาเพิ่น
โอ้ถามากอะ เอาไว้เนาะ
พอบ่าวตายเพิ่นก็สิเอาเมื่อบ้านนำหั้นเด้
โอ้
เพิ่นก็บ่มีไผห่อไผเฮ็ดซอยแม่เพิ่นเพิ่นก็สิเอาเมื่อ พอให้ยายเพราะว่าอยู่พุ่นบ่มีใบตอง
พอได้ทำบุญบ่
แม
โอ่
น
้ เอาเมื่อ
ตอนนั้นเราลองห่อลองเบิ่งนะตอนแต่หึงเลย ไปต้มมันก็ตึงเองนะแม่
อืม
ใบตอง แต่ละบ้านก็เสียงดังกุกกักกุกกัก ก็เจ้าจะเฮ็ดหยังพันสงสัยผ่ามะพร้าว
แม่จื้นก็ได้เฮ็ดหยังไรดอกห่อแต่กระต้มนี่แหละพี่น้องกับขนมเด็กหน่อยนะจ๊ะ
แม่น
ไม่ได้โทรเบิ่งบ่าวต้นกะบ่ คำเอ้ย
อืม แสบน้ำเพิ่นอยู่มื้อนั้น
ได้ต้นสะ
เพิ่นหักมาบ่ได้
เขากากบ้านกากเมือง
แม่น
เลยมาบ่ได้โซ่ก็โซ่อยู่ปุ่น
ขี่รถก็ขี่รถมาบ่ได้ขี่เฮิงก็เจ็บเอาว่ะ โอ้ยอันนี้กบ กบบ่าวตาย เพิ่นน่ะเสียเมื่อเฮ็ดอะนะปิ้งใส่ห่อข้าว เพิ่นไปเยี่ยง เพิ่นก็บ่ได้มาเนาะเพิ่นก็อยู่นำน้องสาวเพิ่นพออยู่กันสองคนเพิ่นก็ มียายจืนห่อข้าวต้มจักสิได้จักอัน มัดแล้วเพราะว่า กล้วยยังบ่หลาย
อืม
แม่น้องแก้มบุ๋มจักห่อหรือยังแล้ว
จัก
เพิ่นยังบ่ได้มาเหมือน ไผมาแล้วปะลุงป้าหอมบ่นุ่งพุ่งพัว จักได้ยังมาเนาะป้า เป่าไต่กับน้องนัด ได้ยังมาน่ะนะ วุ้ยไปเมาตลาดป่ะนี่เนาะได้มากล้วย <laughs> ได้มาจ้วย
ดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ได้นมมาให้น้องอเนย
แล้วก็นมมาใส่บาตร
เออกับขนมใส่บาตร
แล้วก็นมน้องอเนย
กับมากล้วยนำเนาะพอดีเลยถ้าแม่เป็นห่ออยู่ฮะ
มีแพนด้าด้วยนะ
โอ้
อันเก้าหาพัน
บ่พอซื้ออยู่
เก้าเก้าพัน
เออพอดีแล้วนะลิ้นเตานะ
ลิ้นพี่น้องบ่แม่นลิ้นหยังได้พี่น้องลิ้นเตา
เออ <laughs> ลิ้นเตาบ่แม่นลิ้นงัวได้เนาะ พอดีแล้วสำนีแล้วเฮาเว้านะ ลิ้นเตา ซื้อของมาใส่บาตรปลาลุง พอบ่าวตายเพิ่นเอามาแต่ปักซองแต่ตลาด
มาแต่ในเมืองพี่น้อง
มาแต่ในเมือง
ครับ
อ๋อ
ผักหอม
ปลา
อ๋อมีปลาอีก
แล้วก็นี่ หมู
โอ้มีหมูบ่
หมู
มะพร้าว
มะพร้าวมาเฮ็ดขนมมก ได้บ่สักครู่
ได้
บ่
สักครู่แล้วก็แป้ง
อันนี้ แป้ง
เอ
แป้งข้าวเหนียว
อ
สองถุง
เป็นข้าวเหนียว คนหลายบ่ ตลาด
หลายหลาย
เต็มตลาด
เขาเจ้าขายหลายอย่างอะเนาะ
สาคูสอง
สักครู่สอง
อืม ก้อยคือสิหลายเนาะ เขาเจ้าขาย
อืม
นายกาน้ำตาลสิ่งที่ขาดไม่ได้
อืม <laughs> สิ่งที่ขาดบ่ได้จบ
คือความหวานใช่ไหม
แม่น
อืม ไอ้หยังเฮ้ยนี่นะ
ชีวิต ขาดหวานบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ชีวิตขาดหวานบ่ได้ก็ต้องหวานตลอด เอ้ยจะว่าจึงว่าหวานแท้เนาะยิ้มหวานหวาน
โอ้ย มาเหาเทือนแล้วเขาก็สิปลดออกจากบ้าน
อันนี้มาไว้ใส่บาตร
อืม
เอาผลไม้นี่แหละ ไว้ใส่บาตร
มะกล้วยหวีเท่าไหร่นะ
กล้วยวีหนึ่งหาพันก็ได้
อืมหวีห้าพัน พอดีเลยแถวให้ทำเฮ็ดข้าวต้ม ให้ยายจืดห่อก่อน ห่อปลาลุงเอ้ย ปลาสิได้กินหลายๆเลยแหละบาดนี้นะคันมันเหี่ยลงอ่ะ <laughs> มุกห่อสมหรือบ่ห่อข้าวต้มอันนี้นะ โอ้ย
เบิ่งนี่คือสมน้ำใหม่อยู่
น่าเบิ่งมันคือสมหน่อไม้บ่ตายบ่ ตายเลยซะนี่
จะเหตุจังซั่นเอาเข้ามา
ผ่านอยู่
เอาเข้ามา อู
ปลาลุงมาคิดเจารณานำกันว่าสิผ่านอยู่หรือว่าสิได้กินอยู่บ่
้ ว้ายคือว่าเฮือนทำบริสั่งนะ
โอ้ยเนาะบ่อยากว่าเอานะปลาลุงโหถอยหน้าถอยหลังนี่ห้ามบ่ได้สั่งได้น่ะนะน้องนาดแน่มึงดู
บ่ได้สั่ง
ห้ามบ่ได้สั่งให้ถอยหน้าถอยหลังอยู่รถคันนี้สงสัยสิมาเทให้สิมาเทให้อยู่เนาะเอ้
แม่แม่นี่บ่แม่ โอ
้
ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ยเนาะ สอนสอนใหม่ซีมือใหม่อันนี้
นี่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  อืม อืมอืม
สิได้กินอยู่บ่ซะนี่ <laughs> เบิ่งแน่
อืมนี่นี่นี่พับตัวนี้ก่อนนี่ นี่เบิ่งยังตัวนี้ นี่
<laughs>
นี่ นี่ นี่
เออ
นี่
โอ้พอไหวไหม
เบิ่งหาสิเฮ็ด เอาไปหาเราคือจอดเลย
เขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้าสั่ง โอ
<laughs>
้
อันนี้บ่แม่
พอแล้วเขา
เดี๋ยวคือสิใส่ข้าวหน่อยแท้
วายสิห่อไปติบผลบ่
โอ้เผื่อต้ม <laughs>
พี่น้อง
พี่น้องการสอนการสอนสนี่ก็สิประมาณนี้แม่ใหญ่เจื้อนบอก
กิ้งกันได้บัดนี้พี่น้อง ตัวนี้สิกิ้งกันนะ
<laughs> มันสิกิ่งได้ภาษานี่นั่นน่ะนะ
กิ้งกันได้อค่ะพี่น้องค่ะ
เข่งระวังตกชาติเด้อ
กิ่งระวังตกซานเด้อว่ะ
เราระวังสนี่สิกิ้งกิ้งกิ้งแล้ว
ไปอยู่บ่ถอย
เฮ็ดซอยกันเนาะเฮ็ดซอยกันให้มันแล้วสนี่ก็มาซอยจักสิซอยมากหรือว่าสิซอยหยังก็บ่รู้
แม่เนี่ยนี่บ่แม่
ห่อศพนะฮะสนี่
อืม
สิถารอลุ้นเบิ่งเนาะ
ห่อสมซาโอะบ่
<laughs>
นี่อ้าวนี่นี่
มาเบิ่งอีกภายหนึ่งเบาเบาตายเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตาราง
ดังไผ่สิต้มข้าวต้มห้องสนี่นี่แหละพี่น้อง สนี่เป็นคนห่อ บ่าวแต่เตรียมแต่สิต้มอย่างเดียวสนี่สิเห็นห่อสมให้เพิ่นอยู่ดอก พี่น้องเนาะ
เอากันมาเด้อจ้า
ได้หาเอาขึ้นเลยได้ตุ้มันห่มนี่ มา
มีตัวหนึ่งกำลังนะ
อืม
เอาไว้ลูกเอานะเอาไว้
อันนี้ อันนี้ลิเด้ออย่าไปห่อใช่เด้อ
<laughs>
เจ๊ใหญ่ใจดีใช่
ลิ้นเด้อส
โอ้
นี่
นี่
ยแม่งครอบจากว่าว อะไรเอาข้วยฮอตใส่
<laughs>
พี่น้องจักสิเป็นรสชาติแบบได้เลยเอาตัวนี้คือห่อน้อยกว่าเก่าซะแม่
ลืมใส่มะกล้วยเพิ่นว่า
ตัวหนึ่งอันใหญ่ตัวหนึ่งอันน้อยบานบ่พอดีกันเลยพี่น้องเอ้ยตามสีแซ่บของสนี่
ทำสีแซ่บนะบ่
นี่
ห่อนั่น
ย่านบ่มีไฟกินหั่นเนาะ
<laughs> กินสองคนห่อหนึ่งถ้าพอเพราะว่าอีกโอ้ยเนาะ ห่อห้องสนี่นี่ก็ยันหลุด
เออเวลาจังไปห่อ ห่อแน่นอนแล้ว การไปหาต่อก็ได้ ห่อโลด ห่ออยู่แถวอันนั้นละ
<laughs> ถ้าอีบสนี่เบิ่งสนี่หมัดปะลุง
พี่น้องหมัดยากกว่าหมัดคุ้ยอีก หมัดคุ้ยยังง่ายกว่าพี่น้องเอ้ย ล้วนๆเนี่ยยังบ่ได้จักอัน
หายก็ หายก็มันติดเต้น กุมกันอยู่โอ้ยหายกว่าเพิ่นมีชีวิตพี่น้องเอ้ยสนี่นะกุมอยู่ สั่นเป็นล้วนล้วน
มันเป็นล้วน
ก็เต้นดอกสนี่คอยจับคอยบ้ายก็ได้อยู่
แม่น
ยังเตานะ
เฮาหนึ่งเฮาหนึ่งใบตองเด้อค่ะ <coughs>
ขอเฮือนก็ได้ ขอก็พอขอลูกก็พอลูก
<laughs> แม่นอืมออกมาก็เป็นตะแพงอยู่เด้นะตะมูตะมิ
นี่นะพี่น้อง
ถ้ารอรุ่นห้องสนี่เวลาต้มแล้วเนาะสิระเบิดไปจากท้องแตก
เสียงเทดินเนี่ย
น้องเฮาก็สมมาพาควรแหละเนาะเฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ปะลุงเอ้ย
เอาคือศิลาไว้ สนี่ยังห่อบ่แล้วเลยถ่าสนี่แน่
สบายดี
สบายดีจ้า
จ้า
<laughs> สีมือสนี ยังพัดแต่เกิดยังบ่ได้กินข้าวต้ม สิยังกับสนีห่อจักเถื่อปะลุงเอ้ย
เมื่อนี้แหละ
ครั้งแรกเลยนี่
น้องคำหา อืม อืม
ส่วนหลายมีแต่แม่ยายจื้นห่อให้กิน แล้วรุ่นต่อไป
ยัง
ผากเป็นกำลังใจให้น้องคำในเด้อปะลุงเด้อ
ในประกวดประเกียที่ กระดอกห่อถุงในประกว้ด
ไปแล ว
เป็นแซ่บบ่แม่
โอ้ยเสน่ห์เลย
<laughs>
เอาเอาเอา เอา มาต้อง
พูด เอาละบาดนี้
ทิ้งก็